กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดงาน Prime Minister Export Award สองพันยี่สิบสี่ รางวัลสูงสุดแห่งความภาคภูมิใจระดับประเทศสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกของไทย ภายใต้แนวคิด Forward and Beyond the Power of Perfection ก้าวล้ำสู่สากลสร้างพลังสู่ความสำเร็จ สนับสนุนการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เชื่อมโยงธุรกิจการค้าสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน เพื่อความน่าเชื่อถือการค้าระหว่างประเทศในตลาดสากล พร้อมเปิดรับสมัครผู้ประกอบการเข้ารับรางวัลอันทรงเกียรติใน พี เอ็ม Export Award สองพันยี่สิบสี่ ต่อยอดความสำเร็จในเวทีการค้าโลกตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ พี เอ็ม award dot ditp dot go dot th
ครับวันนี้มาแถลงข่าวงานโครงการ Prime Minister's Export Award นะครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับ ก็เป็นรางวัลที่ มอบให้กับผู้ส่งออกไทยนะครับที่มีความยอดเยี่ยมในการที่จะสร้างแบรนด์แล้วก็ต่อยอดสินค้าและบริการนะครับของไทยไปสู่ตลาดโลกครับ โครงการนี้ก็มี การคัดเลือกนะครับ ผู้ประกอบการยอดเยี่ยมนะครับในด้านการส่งออกในด้านต่างๆนะครับมีทั้งหมด เจ็ด ด้านนะครับ ทั้งด้าน Best Design Best Exporter Best Brand Best Halal Best โอ ท็อป นะครับแล้วก็ Best Service ด้วยสำหรับผู้ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจด้านบริการนะครับซึ่งก็ ล้วนแต่ต้องมีความยอดเยี่ยมนะครับความเป็นเลิศในการที่ในการส่งออกนะครับในการขยายตลาดในต่างประเทศนะครับสำหรับสินค้าและบริการของไทยครับเรื่อง Soft Power ก็เป็นนโยบายสำคัญนะครับที่ทางกระทรวงพาณิชย์ก็รับมา ดำเนินการในโครงการต่างๆของเรา รวมทั้งในโครงการ Prime Minister's Export Award ด้วยนะครับ อย่างที่กล่าวไปก็คือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนี้เขาต้องมีความเป็นเลิศนะครับอยู่แล้วในการที่จะ ขยายตลาดสินค้าบริการของไทยนะครับ ส่วนหนึ่งของ การพิจารณาความเป็นเลิศเนี่ยก็คือเขาได้ใช้อัตลักษณ์หรือความเป็นไทย Thainess หรือ Soft Power ด้านต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย ในการ สานต่อให้สินค้าเขามีความนิยมมากขึ้นในต่างประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับก็เป็นเกณฑ์สำคัญในการให้คะแนนจากคณะกรรมการที่จะตัดสินครับ ก็จะมีความแตกต่างในแง่ที่ว่าเราเพิ่มน้ำหนักนะครับในการ ที่ ผู้ประกอบการต่างๆให้ เอกลักษณ์ของไทยเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าหรือบริการของเขานะครับ ก็สะท้อน เรื่อง country branding นะครับหรือการสร้าง แบรนด์ให้ประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญหนึ่งครับครับ ก็ ตลาดนำการผลิตแล้วกันนะ เรื่อง ของความต้องการของตลาดโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืน ความเป็นสินค้าที่คำนึงถึง สิ่งแวดล้อม คำนึงถึงสังคมมากขึ้นนะครับ เราก็มี สาขาหนึ่งที่เราเรียกว่า Best Green and Sustainable Exporter นะครับก็คือผู้ส่งออกไทยที่เป็นเลิศทางด้านการคำนึงถึง สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความยั่งยืนครับผู้ประกอบการที่อยากเข้าร่วม โครงการนี้ไม่จำเป็นต้อง มีประสบการณ์หรือเคยเป็นผู้ส่งออกแล้วนะครับหรือมี ขนาดเล็ก เริ่มต้นเป็นสตาร์ทอัพก็ยังได้นะครับ เรา อยากที่จะเห็นผู้ประกอบการ หน้าใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมมากที่สุดนะครับเท่าที่เท่าที่จะทำได้ โครงการนี้เนี่ยในการสมัครก็ทุกอย่างก็ทำออนไลน์ด้วยซึ่งก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วในที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็ก็มี ผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เป็นไซส์เล็กๆไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป หรือว่าเป็น ผู้ที่อาจจะเพิ่งเริ่มส่งออกเนี่ยเป็นผู้ชนะแล้วหลายหลายบริษัทด้วยกันครับ
ปีนี้ค่ะเราเปิดสำหรับสาขา Best Thai Brand ที่เราพยายามที่อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่มีการสร้างแบรนด์ของตนเองเนี่ยเรียกว่า Emerging Brand นะคะก็อยากเชิญชวนค่ะเป็นโอกาสที่จะให้เรามีผู้ประกอบการรายใหม่ๆหน้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะในการที่จะขับเคลื่อนภาคการส่งออกของไทยนะคะรวมไปถึงธุรกิจบริการด้วยนะคะเราก็ยังมีสาขาด้านธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับ digital content ที่ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันที่สะท้อนภาพลักษณ์หรืออัตลักษณ์ในเรื่องของการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแล้วก็คิดว่าอย่างที่ speaker หลายๆท่านได้พูดนะคะว่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากนะคะแล้วก็การเข้ามามีส่วนร่วมในรางวัลนี้ก็จะเป็นส่วนในการที่เราได้ทบทวนตัวเองดู checklist ของตัวเองในการที่จะเป็นผู้ส่งออกต่อไปในอนาคตค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถสมัครในระบบออนไลน์ได้เลยนะคะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นพร้อมเลยก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม อวอร์ด ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ